สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็ยังอยู่กับ Kru Jubjang นะคะ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ เมื่อวานครูได้บอกไปแล้วว่าลำดับทางคณิตศาสตร์ของเรามี 4 ลำดับ เดี๋ยววันนี้ครูจะลองมาทำโจทย์แบบ ไม่มีวงเล็บ ดูว่าเราจะเริ่มทำจากตรงไหนก่อนนะคะ จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์ ข้อ 1 3 เศษ3ส่วน7ลบ2เศษ2ส่วน3คูณด้วย1เศษ1ส่วน5แล้วก็หารด้วย24ส่วน5ก่อนอื่น เห็นจำนวนคละใช่ไหมคะ เราทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนค่ะ3เศษ3ส่วน7ทำให้เป็นเศษเกินได้เท่ากับ3 7 21 21บวกอีก3เป็น24ส่วน7ลบ2เศษ2ส่วน3ทำให้เป็นเศษเกินเหมือนกันค่ะ2 3 6บวกอีก2เป็น8ส่วน3คูณด้วย5 1 5บวกอีก1เป็น6ส่วน5ตัวนี้ หารคูณกลับเศษเป็นส่วนเป็นหารเป็นคูณเลยนะคะมันก็จะกลายเป็นคูณ25ส่วน24พอเราได้แบบนี้แล้ว ตัดทอนตัวที่คูณกันก่อนค่ะเพราะว่าการตัดทอนเศษส่วนนั้นจะทำให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นเพราะค่ามันจะน้อยลงถูกไหม5 1 5 5 5 25 6 1 6 6 4 24ตัดได้อีกไหมคะ ได้อีกเนาะ4 1 4 4 2 8ลอกลงมาเลยค่ะ24ส่วน7 3ตัวนี้มันคูณกันอยู่ใช่ไหม เอามันมาคูณกันเลยค่ะ2คูณ1คูณ5ได้เท่ากับ10ส่วนด้วย3คูณ1คูณ1ก็คือ3คราวนี้ก็เหลือแค่24ส่วน7ลบ10ส่วน3ลบกันได้ไหมคะไม่ได้เพราะส่วนไม่เท่ากันใช่ไหม หาครน.ของ7และ3เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นครน.ก็คือ21เรามาดูว่าส่วน7คูณอะไรได้21และส่วน3คูณอะไรได้21ครูคูณตรงนี้เลยนะคะ 7ก็ต้องคูณ3ส่วน3 3ส่วน3ก็ต้องคูณด้วย7ส่วน7จะได้เท่ากับ24คูณ3เท่ากับ72ส่วน21ลบ70ส่วน21ข้อนี้ตอบ2ส่วน21ตอบแล้วข้อนี้ตอบ2ส่วน21นะคะค่ะแล้วเทคนิคที่ครูใช้ก็คือดูว่าจำนวนคละเนี่ยมันสามารถลบกันได้เลยไหมดูตัวข้างหน้าข้างหน้าจำนวนเต็มเป็น3กับ2นะเดี๋ยวครูจะแยกตัวนี้ ตัวนี้แยกออกได้เป็น2บวกด้วยเศษ1เศษ3ส่วน7นะเห็นไหมว่ามันมีจำนวนนับเหมือนกันแล้วเอา2ตัวนี้กับ2ตัวนี้มาลบกันเลยดังนั้นในวงเล็บอันนี้ก็จะเหลือแค่1เศษ3ส่วน7ลบด้วย2ส่วน3เราก็จะได้ตัวเลขที่มันน้อยลงเห็นไหมคะคูณด้วยอันนี้เดี๋ยววงเล็บนี้เปลี่ยนเป็นเศษเกินดีกว่าเนาะเพราะว่าข้างหลังมันเป็นเศษเกิน1เศษ1ส่วน5ทำเป็นเศษเกินก็ได้เท่ากับ5คูณ1ได้5บวกอีก1เป็น6ส่วน5ครูกลับเศษเป็นส่วนเป็นหารเป็นคูณเลยนะคะก็จะได้25ส่วน24วงเล็บนี้ตัดกันได้ใช่ไหม5 1 5 5 5 25 6 1 6 6 4 24วงเล็บนี้จะเหลือแค่5ส่วน4คูณมาดูวงเล็บนี้ค่ะทำให้เป็นเศษเกินทำ1เศษ3ส่วน7ให้เป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับ7 1 7บวกอีก3เป็น10ส่วน7ลบ2ส่วน3เหมือนเดิมค่ะส่วนไม่เท่ากันต้องทำส่วนให้เท่ากัน3กับ7ครน.ก็คือ21ดังนั้นหาตัวมาคูณส่วน3ส่วน7ให้เป็นส่วน21ค่ะ10ก็ต้องส่วน7 10ส่วน7ก็ต้องคูณด้วย3ส่วน3 ส่วน 3 ก็ต้องคูณด้วย 7 ส่วน 7 ก็จะได้เท่ากับ 30 ส่วน 21 ลบ 14 ส่วน 21 วงเล็บปิด คูณด้วย 5 ส่วน 4 เดี๋ยวครูขอเขียนต่อตรงนี้นะคะ 30 ลบ 14 ก็จะเหลือ 16 ส่วน 21 คูณ 5 ส่วน 4 มีอะไรตัดกันได้มั้งคะ 4 เนาะ 4 1 4 4 4 16 ก็จะได้เท่ากับ 5 4 20 ส่วน 21 ตอบ ค่ะ ตอบ ข้อนี้ตอบ 20 ส่วน 21 ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ คลิปนี้ครูไม่ให้การบ้านนะคะ ให้นักเรียนนำเทคนิคที่ครูสอนเพิ่มเติมเนี่ย ไปทบทวนและตรวจทานแบบฝึกหัดที่ครูให้ในวันที่ 21 ลองดูนะคะ เผื่อว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ย คิดเลขเศษส่วนง่ายขึ้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ